ไม่ทำให้
แม่ทำให้โน่ก็ไม่ได้อยู่ดี โน่ต้องทำเองครับ อ่ะ ตั้งใจดูสิลูก แม่ก็อยู่นี่แล้วเนี่ย ตั้งใจดูนะครับ คนเก่ง อ่ะ ตั้งใจดูลูก ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ หนูเขียนได้เมื่อไหร่หนูก็ได้เมื่อนั้นนะลูก ถ้าหนูอยากได้หนูก็ต้องมีความตั้งใจที่จะเขียน และหนูก็จะทำได้เอง แล้วโน่ก็จะทำได้เอง โน่ลองดูสิลูก ลองตั้งใจดูนะ
นี่อะไรอ่ะ
ตัวเลขครับ
อันนี้จะเรียกว่ายาไม่มีใจอยู่อย่าเป็นแรงบันทึกไว้ ทุกวันปุ๊บ ไม่ถึงแค่จะ นานๆจะเอ็ดดูด้วย
อ่ะ
เอา
โน่เขียนกาดูสิ
ไว้ ไว้อะไร
น้องซีโน่จะได้บอบอลไหมนะ
เวลาลูก
แม่กังวลจังว่าโน่จะได้บอบอลไหม
ไม่มีใจอยู่
อ่ะ ลองเขียนดูลากขึ้น ลองทำตามที่แม่พูดอ่ะ ลากขึ้น ลากขึ้น ลูก ลากขึ้นนี่มันลากลง ลากขึ้น โค้งนิดเดียว นี่ลากเกินไปอ่ะ แต่ก็สวยอยู่ คล้ายๆอยู่ ยาวเกินไปโน่ลองเอาใหม่ดูสิลูก ลองตั้งใจดูสิ น้องซีโน่ก็ทำได้ แม่เชื่อ นะ ลองดู ลองดูสิลูก ลองตั้งใจดู ไม่ยากนะ
ปต้อง ต้องกังแล้วปต้อง
ไปอึไป
จะไปอื้อดีกว่า
ไปอึไป
แม่น่าจะระบายสี